ย้ำอีกอย่างหนึ่งเนาะอันนี้คือภาพเสียงวิดีโอฟรีทุกอย่างบ่มีลิขสิทธิ์บ่ต้องห่วงเรื่องลิขสิทธิ์เนาะ สามารถเอาไปใส่ประกอบคลิปประกอบวิดีโอประกอบอ่าต่างๆนานาของเจ้า เพื่อจะสร้างอันความบันเทิงหรือว่าหารายได้ของเจ้า โดยที่บ่กังวลเรื่องลิขสิทธิ์เลยเนาะอ่ะมาเบิ่ง อันนี้มันโคตรสุดยอดเลยเนาะนี่บ่ของฟรีเนาะ บ่น่าเชื่อเนาะ อันนี้คือเอฟเฟกต์เนาะฟรี ที่มีให้โหลดในเว็บเนาะ บ่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์ภาพวิดีโอเสียง ต่างๆ นานาเจ้าสามารถนำเอาไปประกอบคลิปประกอบวิดีโอประกอบ สร้างความบันเทิงสร้างหารายได้ของเจ้าได้โดยที่บ่กังวลเรื่องลิขสิทธิ์เลยเนาะ ถ้าว่าท่านผู้ชมท่านใดที่เบิ่งแล้วสนใจอยากได้เนาะ เอฟเฟกต์หรือว่าภาพเสียงวิดีโอฟรีเนาะบ่มีลิขสิทธิ์ ก็ไปเบิ่งเนาะเขาจะสอนวิธีการดาวน์โหลดง่ายๆอ่ะมาเบิ่งกันเลย อ่าก่อนอื่นมาเลยเนาะเจ้าอยากจะดาวน์โหลดเจ้าก็เข้าไปใน Google เปิด Google ขึ้นมาพิมพ์ใส่เข้าไปว่า พิมพ์ว่า Pixabay เนาะเป็นเว็บ Pixabay คลิกเข้าไป มันจะขึ้นมาว่า Pixabay รวมภาพสวยๆเนาะกว่าสองล้านกว่าเนาะให้คุณใส่ฟรี อ่าเปิดขึ้นมาแล้วมันก็จะมีประมาณนี้ให้เจ้าเลือกเนาะมันก็มีหลายแบบเนาะก่อนอื่นมาเลยเจ้าจะเลือกอธิบายคร่าวๆนะมันก็มีประเภทภาพถ่ายภาพประกอบเวกเตอร์ แล้วก็วิดีโอ แล้วก็เป็นเสียงเป็น เอ็ม พี สาม หรือว่าเป็นเพลงเนาะคลิกขึ้นมาอายุตัวอย่างเขาจะเอาเป็นภาพถ่าย หรือว่าจะเลือกในนี้เลยก็ได้เนาะ บ่จำเป็นต้องคลิกมัน เนี่ยมันก็ขึ้นมาให้เราเลือก เจ้าก็สามารถเบิ่งได้วิดีโออย่างที่เออภาพใดที่เจ้าต้องการอาจจะให้ได้เบิ่ง อย่างเช่นแบบนี้เจ้าสังเกตในนี้ มันจะฟรีแบบนี้เจ้าสามารถเอาไปใส่ได้เลยเนาะ ขอเลือกภาพสักภาพหนึ่งก่อน คลิกในนี้เพื่อเบิ่งเพิ่มเติมเนาะ ถ้าว่ามันหมดเนาะก็คลิกหน้าถัดไปมันมีอยู่ ในภาพนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกภาพคลิกถัดไปหรือว่าคลิกเอาตัวเลขก็ได้ เลือกภาพที่เจ้าต้องการ หลังจากเจ้าเลือกภาพเจ้าได้แล้วนะก็คลิกเข้าไป ยกตัวอย่างให้เบิ่งเนาะวิธีการดาวน์โหลดก็ง่ายๆมาคลิกคำว่าดาวน์โหลดนี่คลิกเข้าไป มันจะบอกถามเฮาว่าเจ้าต้องการขนาดส่ำใดเนาะ Full เอช ดี บ่หรือว่าหกร้อย คูณสี่ร้อยเนาะความจุเท่านี้เนาะส่วนตัวนี้ก็เท่านี้เนาะแต่ว่าปกติ อ่าค่ามาตรฐานทั่วไปก็คือ Full เอช ดี เนาะหรือว่า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ก็ได้คือกันตัวนี้ หรือว่าอยากให้มันละเอียดขึ้นเนาะก็ประมาณ สี่ เค ตัวนี้เนาะ คลิกแล้วก็คลิกดาวน์โหลด เวลาจะดาวน์โหลดทำอิฐเนาะจะเข้ามาทำอิฐมันจะถามให้เจ้าล็อกอินล็อกอินผ่านตัวใด แต่ถามว่าเฮาบ่คลิกตัวนี้ฟรีได้บ่ อ่าตัวนี้มันต้องอ่าสมมุติว่าเจ้าเลือกตัวนี้เนาะ ฟรีได้ตัวนี้เด้ เวลาเจ้าคลิกตัวก็จะมีความละเอียดที่มันต่ำมันก็สามารถให้เจ้าดาวน์โหลดฟรีได้โดยที่บ่สมัครสมาชิกเนาะ แล้วก็คลิกในนี้ แล้วก็ตอบคำถามของเขาว่า บอกว่าคุณเลือกสถานที่ บันไดเนาะมันมีสถานที่ใดที่มีบันไดคลิกหนึ่ง สอง สาม ที่มีคันไดเนาะ ถ้าว่าหมดแล้วเนาะก็คลิก ยืนยัน เด้ก็คลิกดาวน์โหลด ถ้าว่าเจ้าอยากดาวน์โหลดหลายๆภาพมันอาจจะยากที่เจ้าจะเฮ็ดแบบนี้เนาะวิธีแก้ก็คือเจ้าล็อกอินผ่าน Facebook หรือว่าผ่าน Google ของเจ้า มันก็จะบ่ถามให้เจ้าดาวน์โหลดแบบนี้อีกนะ อย่างเช่นเราจะคลิกตัวนี้กันแบบนะ เด้ก็จะโหลดอีกเห็นบ่ มันก็จะต้องถามอีกแบบนี้เนาะถ้าว่าเจ้าบ่อยากให้มันถามเนาะคลิกเข้าสู่ระบบ ถ้าว่าจะมี Facebook คลิกล็อกอินผ่าน Facebook ใส่ Facebook ของเจ้าใส่อีเมล Facebook ในนี้เนาะ หลังจากจะล็อกอิน Facebook เจ้าได้มันจะขึ้นมาประมาณนี้เนาะ เด้เห็นบ่ มันจะเด้งดาวน์โหลดเองเลย auto เนาะ เลยโหลดเองเนาะ อันนี้คือวิธีการดาวน์โหลดภาพของเราเนาะแบบง่ายๆถ้าว่าใครที่อยากเลือก หลากหลายแบบมันอาจจะหลายเกินไปเนาะมันหายากจะก็สามารถมาเลือกประเภทนี้ได้รูปถ่ายเนาะทิศทางเลือกประเภทแนวตั้งแนวนอนหมวดหมู่เลือกการศึกษาหรือว่ากีฬาหรือว่าแฟชั่นความงามคอมพิวเตอร์เนาะ ธรรมชาติและบริเวณอายุตัวอย่าง เดี๋ยวก็เกี่ยวกับธรรมชาติเนาะและสถานที่ก็ขึ้นมาประมาณนี้ถ้าว่าเราเลือกเกี่ยวกับกีฬามันก็จะขึ้นมาเกี่ยวกับกีฬาเห็นบ่ การออกกำลังกายเนาะกีฬาต่างๆอิงตามเขาจะเลือกเนาะถ้าว่าเป็นประเภทอันสัตว์เนาะอารมณ์ อุตสาหกรรมเนาะเป็น สมมุติว่าเจ้าอยากเลือกไปประกอบสื่อการเรียนการสอนของเจ้าเนาะสามารถเลือกได้ง่ายๆส่วนสีก็เลือกได้ประเภทสีแบบใดนะ ให้มันคล้ายๆแบบว่า ให้มันไปช่วยส่วนหลายเห็นบ่เกี่ยวกับสีเขียวเนาะ แบบก็สามารถเลือกได้ในนี้ หลังจากเจ้าเลือกเป็นรูปภาพได้แล้วบัดนี้เนาะเจ้าอยากเอาเป็นวิดีโอล่ะก็ง่ายๆเนาะเลือกได้นี่เลือกเป็นวิดีโอ อ่าเลือกได้นี่เป็นวิดีโอนะตัวนี้อีกวิดีโอ เดี๋ยวมันก็จะเด้งมาเป็นวิดีโอของเราเนาะเจ้าสามารถคลิกเข้าไปเบิ่ง เดี๋ยว เจ้าก็สามารถเอาไปประกอบในคลิปในวิดีโอของเจ้า อ่าต้องบอกก่อนอย่างหนึ่งเนาะถ้าว่าเจ้าสังเกตในหน้าจอนี่เห็นบ่มันจะมีตัวอักษร iStock นะมันบอกแสดงว่าแบบนี้มีลิขสิทธิ์เนาะเจ้าโหลดบ่ได้โหลดได้แต่เจ้าไปใส่ระวังเนาะมันจะมีทางข้างมันบอกว่าให้จ่าย ชำระเท่าใดเท่าใดต้องจ่ายแบบนี้แบบนี้เนาะเห็นบ่อันนี้คือตัวที่มีลิขสิทธิ์เจ้าโหลดไปใส่บ่ได้ ถ้าว่าใส่อาจจะถูกแบนถูกอัน พ้องเอาเงินเนาะหรือว่า ถูกอันละเมิดลิขสิทธิ์เขานั่นล่ะฉะนั้นจะต้องจ่ายเนาะสิบดอลลาร์ คลิกในนี้เนาะแต่ว่าเขาจะมาหาตัวฟรีวันนี้เนาะเขาจะบ่หาตัวเสียเงินปิดไปตัวนี้ไปก่อนก็เลื่อนหาเบิ่งตัวนี้เสียฟรีบ่ตัวนี้น่าจะฟรีเนาะลองเบิ่งเด้แบบนี้บ่มีฟรีเนาะมันก็มีดอกไม้แล้วก็มีเสียงอันประกอบเนาะโอเค วิธีการดาวน์โหลดก็ง่ายๆ คือการกับภาพหรือว่าเจ้าใช้โปรแกรมดาวน์โหลดก็ได้เนาะเลือกประเภทขนาดความละเอียดของเจ้าหรือว่าย่อแล้วมันลงไปแป๊บนึงใช่ป่ะเนาะคลิกในนี้ดาวน์โหลดเลือกความละเอียดนะ หนึ่ง เค สอง เค เลือกในนี้สมมติเราจะเลือกอ่ะเดี๋ยวก็คลิกดาวน์โหลดอ่าโหลดสำเร็จแล้วจะเปิดให้เบิ่งเนาะแป๊บนึงขอปิดตัวเก่าไปก่อนขอเปิดให้เบิ่งมันแจ้งสำใดเห็นบ่ความจุสามสิบไปเมกเนาะภาพ สอง เค ส่วนคลิปอื่นๆภาพอื่นๆก็สามารถเลือกเบิ่งได้เนาะนี่อันนี้คือบ่มีอันลิขสิทธิ์เนาะคือว่ามันบ่มีตัวอักษรขึ้นมาในหน้าจอนี่แสดงว่าบ่มีลิขสิทธิ์ฟรีเจ้าก็เบิ่งอีกเนาะแต่เจ้าจะเลือกประเภทใดเจ้าก็ตามที่เขาบอกเวลามันก็บอกในนี้หนึ่งนาทีเนาะสิบสองวิ ยี่สิบห้าวิเนาะเจ้าก็เบิ่งเจ้าต้องการความยาวเท่าใดแล้วก็เป็นประเภทหยังอ่าเป็นตัวนี้เนาะโอเคเนาะอันนี้คือวิธีการดาวน์โหลดวิดีโอเนาะมาเบิ่งอีกแบบต่อไปกลับมาก่อนย้อนมาเนาะในหน้าแรกมันนี่มาเลือกในเทิงนี้เนาะถ้าว่าเจ้าบ่อยากเลือกยากมาเลือกในประเภทอันเสียงเนาะประเภทอัน เอ็ม พี สาม เป็นเพลงเป็นหยังเลือกในนี้เลยจะก็สามารถเลือกได้มันก็จะมีให้ดาวน์โหลดก่อนจะจะดาวน์โหลดจะก็คลิกเพื่อลินเบิ่งนี่จะสามารถประกอบคลิปอย่างต่างๆของเจ้าได้วิธีดาวน์โหลดสมมติว่าเจ้ามักตัวนี้เนาะยาวสามนาทีสามนาทีสี่สิบปลายก็คลิกดาวน์โหลดเนาะเดี๋ยวมันก็จะดาวน์โหลดให้เจ้าคลิกเปิดเดี๋ยวมันก็สามารถลินได้เนาะเจ้าก็เลือกเบิ่งว่าเจ้าต้องการเสียงอีหยังมันก็มีหลากหลายแบบเนาะอิเล็กทรอนิกส์เนาะเต้นอ่าลอยรอบเนาะแล้วก็สร้างฉากอย่างต่างๆมันก็เลือกประเภทได้เนาะเจ้าก็สามารถเบิ่งเสียงสงบเงียบสงบอ่ะ เออผ่อนคลายเนาะ อันนี้ก็เป็นเสียงเป็นคลื่นเนาะแบบสงบเงียบผ่อนคลายอารมณ์ของเราเวลามีปัญหาหยังก็สามารถเอาไปใช้ได้อิงตามประเภทที่เจ้าจะ ไปสร้างไปแต่งไปประกอบนะ อ่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมมือใหม่เนาะคนที่ต้องการหา อ่าภาพเสียงเพลงวิดีโอมาประกอบคลิปประกอบวิดีโอของเจ้าเนาะขอให้เจ้าโชคดีอ่าขอขอบใจ